<sighs> ทุกคนต้องไม่เชื่อแน่เลยครับว่าคนธรรมดาธรรมดาอย่างผมนั้นจะมาอยู่ภายใต้ชายคาเดียวกันกับเหล่านางฟ้าทั้งห้าคนที่มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันบุคลิกก็แตกต่างกันแต่ดัน เอาใจยากเหมือนกันซะได้ ชีวิตช่างวุ่นวายจริงเลยนะครับ <sighs> ขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าห้ากล่องดวงใจภายใต้ชายคาเดียวกันและนี่คือเรื่องราวของผมและภรรยาของผมครับ มินจอง
박민정 씨 솔 직하게 대 답해 주셔야 됩니다.
เอาล่ะมินจองเรื่องราวตอบตรงๆแบบไม่มีกักแล้วนะคะจากเต็มสิบคุณให้คะแนนความสวยตัวเองเท่าไหร่หรอ
본인 외모 는 십 점 만점 중 몇 점?
เอ่
어, 한 육 점?아예 솔직하게 대답해야 죠.
อสักหกละมั้งคะ อุ๊ยถ่อมตัวกันไปแล้วนะ
십억 받고 얼굴 랜덤 돌린다 안 돌린 다?
เอาล่ะต่อไปถ้าเกิดได้สิบล้านดอลลาร์จะยอมเปลี่ยนหน้าตาตัวเองไหม
아, 이건 솔직히 안 돌릴게 요.
เอ่อพูดตรงๆ หนูขอเก็บหน้าตัวเองไว้ดีกว่าค่ะ
자, 그럼 다음 질문.
โอเคงั้นข้อถัดไป
지금 좋아하는 사 람이 있 다
ตอนนี้มีคนที่ชอบอยู่ไหมตอบได้แค่ใช่หรือไม่นะ
없다? 어,
เอ่ออ่า
없다.
ไม่มีค่ะ
어? 그 공백 뭐 죠?대답 못했는 데.
อุ้ยเมื่อกี้คุณลังเลนะเกือบไม่ตอบเลยนะเมื่อกี้
아유, 없어요,진짜 로.
เออไม่มีจริงๆนะคะ
<laughs> 한번 지켜보겠습 니다.
โอเคงั้นเราจะจับตาดูคุณไว้นะ
과 연 국 민 여동생의 남 친 타이틀 은 누가 가져 갈지 지금까지 솔 로로 돌아 온 박 민정 씨 였습니다.
รอดูว่าใครได้ตำแหน่งแฟนหนุ่มของ มินจองของเราไปนี่คือปั๊บมินจองครับทุกคนขอบคุณที่มาร่วมรายการนะคะ
감사합 니다. 감사합니 다.
ขอบคุณค่ะ มินจอง ทั้งหมดมัน เกิดอะไรขึ้นกันนะ ทำไมเราทั้งคู่ ถึงกลายเป็นคนแปลกหน้ากันแบบนี้ <gasps> ฝันไปนี่เอง โถเอ้ย ฝันแปลกๆนะเนี่ยช่วงนี้ ทำไมแชทเด้งนะ โอ้โหทักมากันแต่เช้าเนี่ย สี่สาว ชอบอาหารเผ็ดไหมไม่ค่อยเก่งเรื่องกินเผ็ดแต่แต่ก็ชอบนะถามเมื่อสองวันก่อนนี่ครับนี่แวะมาที่ร้านกาแฟระหว่างทำงานหน่อยนะโอเคได้แวะไปร้านกาแฟก่อนนะครับ เจ๊แกน โอ้สี่วันก่อนนะลืมฮาร์ดไดรฟ์รับทราบเอกสารประชุมนาโนคอร์ปอเรชั่นเดี๋ยวจะส่งให้ นี่ปริ้นรายงานการขายที่ฉันส่งให้ด้วยนะพอดีปรินเตอร์เสียนะโอเคได้ครับเจ๊แวะปริ้นเอกสารด้วยนะฮะ อึนบี โอป้าโอป้าอะไรฉันไปหาที่ออฟฟิศวันนี้ได้ไหมไม่ได้ใจร้ายจังเลยอะโอป้ามารับฉันหลังปาร์ตี้คืนนี้ได้ไหมโอ้โหคืออะไร ไปร้านเหล้าเหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวไปรับด้วยนะฮะมาซุก นี่ทำอะไรอยู่นะ ถ้าไม่มีอะไรทำมาที่ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่หน่อยสิ เลิกนอนอยู่บ้านเฉยแล้วก็ทำอะไรบ้างนะ โอเคไปปริ้นงานพอดีนะเดี๋ยวแวะไปด้วยโอเคจัดไป ฮะ นี่คุยกันหลังเลิกงานได้ไหมจากซึงอี โอเคงั้นต้องรีบไปแล้ววันนี้ธุระเยอะเหลือเกิน ดูสิใบเริ่มเละหมดแล้วนะ
이거 봐, 이거 봐.
เห็นไหมเห็นไหมไหนบอกจะถอดออกตั้งแต่สองวันก่อนมันยังอยู่อยู่เลยเนี่ย
이틀만 붙인다 더니 여 태 붙어 있네.
นี่ผมถอดให้วันนี้เลยครับเดี๋ยวถอดให้ตอนนี้เลย
그리 고 약속이 얼마나 중요한 건지 몰라?
ไม่รู้เรื่องไงว่าการรักษาสัญญามันสำคัญแค่ไหนนะหืม
총각한텐 중요한 게 뭐야?
และอะไรล่ะที่สำคัญสำหรับคนอย่างเธอน่ะสำหรับผมเหรอ เอ่อ อากาศไฟน้ำต้นไม้แสง เอ่อต้นไม้ครับ สำหรับผมต้นไม้สำคัญที่สุดแล้ว ต้นไม้ครับ อันนี้สำคัญอะไรไหมครับถามผมทำไมครับเนี่ย มินจองนี่ระวังหน่อยจะเจ็บหลังเอานะ
오빠 왔어요?
อุ๊ยมาแล้วเหรอ นี่ทำอะไรของเธอเนี่ย เธออาจจะบาดเจ็บจริงๆก็ได้นะให้ฉันดีกว่ามา ให้ผมให้ฉันจัดการเองนะเข้าใจไหม
에이, 오빠. 나 완전 튼튼해 요.
ไม่ฉันก็แข็งแรงกว่าที่คิดนะ
그것보다 오늘 얘기할 거 있어서 불 렀는데.
นี่จริงๆแล้วฉันเรียกเธอมาวันนี้เพราะมีอะไรจะมีเรื่องจะบอกแหละอะไรเหรอ
나 카페 그만둘 거예요.
คือฉันจะลาออกจากร้านกาแฟนี้แล้วล่ะ
그리 고
แล้วก็ แล้วก็อะไรเหรอ
저 솔로 데뷔해요.
ฉันจะเปิดตัวในฐานะศิลปินเดี่ยวแหละจริงอะจะเดบิวต์เดี่ยวแล้วเหรอ อืม ว้าวน่าทึ่งมากยินดีด้วยนะ อุ้ยขนลุกเลยนะเนี่ย
사 실 오래전 부터 얘기 는 나오고 있었는 데
ที่จริงก็คิดเรื่องนี้มานานแล้วล่ะ
오늘 아침에 확정 발표가 나서
แต่เพิ่งจะตัดสินใจได้เมื่อเช้านี้เองล่ะอ๋อ
오빠한테 제일 먼저 얘기해주고 싶어 서 불렀 어요.
นี่ฉันอยากให้เธอเป็นคนแรกที่รู้เลยนะ
이제 밍밍이 아니 라 박민정 으로 서려고 요.
จากนี้เธอจะรู้จักฉันในฐานะพักมิงจองไม่ใช่หมิงหมิงอีกแล้วนะ รู้อยู่แล้วว่าเธอต้องไปได้ไกลขนาดนี้แน่ๆขอบคุณนะอ้อแล้วก็เพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของฉันในร้านกาแฟนี้แล้วก็เลยทำเครื่องดื่มพิเศษให้ด้วยนะ
암튼 오늘 알바생 마지막 날이 니까 내가 신메뉴 만들어 줄게요.
เครื่องดื่มพิเศษเหรอ โอ้โหเครื่องดื่มเรียกเรียกเรียกว่าอะไรเหรอ
땡초 아메 리카노요.
Spicy Pepper Americano โอ้โห เดี๋ยวนะนี่ใส่พริกจริงๆเหรอเนี่ย
오 빠 요즘 피곤해 보여 서 뭐 해주 면 좋을까 고민했거 든요.
ใช่ก็ช่วงนี้เธอดูเหนื่อยๆนี่นาก็เลยคิดว่าต้องช่วยปลุกเธอได้นะสิ่งนี้
그래서 그냥 커피보다 는 매운 게 들어가 면은 어, 정신이 확 들 것 같 아 서 만들어봤 어요.
ฉันคิดว่าความเผ็ดเนี่ย น่าทำให้เธอตื่นตัวดีกว่ากาแฟธรรมดาเยอะเลย เออมันปลุกให้ตื่นจริงๆใช่ไหม ก็ปลุกให้ตื่นจริงนั่นแหละเธอลองชิมหรือยัง
아니요.
ยังเลยโอ้โห ไม่ลองชิมซะด้วย อ่าป้อนดีไหมนะ <laughs> ป้อนดีไหมนะเออกินก็ได้กินก็ได้มา อุตส่าห์อุตส่าห์ทำมาให้นะกั้นใจหน่อย โอเคโอ้กินก็ได้อเมริ อเมริกาโน่ใส่พริกโอ้โอ้อร่อยจริงๆด้วย
정말요?
จริงเหรอดีใจจังเลย
다행이 다. 집에서 종종 만들어 줄게 요.
เดี๋ยวทำให้กินอีกที่บ้านนะ เอออะไรนะไม่ไม่ต้องหรอกไม่จำเป็นเลย
맛있다면서요.
แต่เธอบอกว่าอร่อยนี่นา มันก็อร่อยนะแต่ว่าฉันอยากลิ้มรสมันเป็นครั้งคราวมากกว่ากินบ่อยๆนะ จริงๆมันควรเผ็ดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
아, 많이 매워요?
มันเผ็ดไปเหรอ
아, 창고에 사탕 있는 데 그거라도 줄게요.
เดี๋ยวฉันไปหยิบน้ำตาลจากห้องเก็บของให้นะ โอเคจะเติมน้ำตาลให้นิดหน่อยเหรอ
잠 시만요.
เดี๋ยวก่อนนะ
찾았다.
ฉันเจอแล้วโอ้ใจเย็น
어.
โอ้เกือบไปแล้วโอเคไหมมินจอง
고마워요.
ขอบคุณนะ
오빠 그럼 고백은 아 직 고민 중인 거 죠?
แล้วเรื่องที่ฉันสารภาพไป เธอยังคิดอยู่หรือเปล่านะ
고민 중인 거면
ถ้าเธอยังคิดอยู่แล้วก
나 싫은 건 아 니죠?
็แปลว่าเธอไม่ได้เกลียดฉันใช่ไหม ฉันจะเกลียดเธอได้ยังไงกันล่ะมินจอง
그럼 나 좋아해요?
งั้นเธอชอบฉันไหม ฉันชอบนะ แต่เธอเป็นคนดัง ส่วนฉันเป็นแค่แฟนคลับ เราทั้งคู่จะเป็นไปได้ยังไงกัน ยืนช็อกเลยกู ยืนสตัน โอ้โห มีมีรอบสองด้วยรอบแรกไม่รู้ตัว เมื่อกี้กูฝันไปปะวะ แย่จังเลยนะ ช่วงนี้ฉัน ฝันถึงเธอบ่อยๆซะด้วยสิ ไม่ได้การแล้ว ฉันไม่สามารถถ่วงเวลาแบบนี้อีกต่อไปได้แล้ว พรุ่งนี้ ฉันจะบอกเธอว่าฉันชอบเธอ พรุ่งนี้ ฉันจะจะสารภาพรักกับเธอนะ มินจอง ท่ามกลางเหล่านางฟ้าทั้งห้าคน กลับมีเพียงเธอเท่านั้น ที่ชัดเจน ไม่เลือนลางเหมือนคนอื่น เพราะงั้น เธอเนี่ยแหละ ภรรยาของฉัน มินจอง มินจอง ซ้อมเสร็จแล้วเหรอ
어, 유만 오 빠, 저 이제 막 끝났는데.
โอ้ยูมันโอป้า ฉันเพิ่งซ้อมเสร็จเลยนะ
응,
โอเคไหมเนี่ย
응.
อืม ปวดเนื้อปวดตัวสินะ งั้น นวด เอ่อ หลังล่างแล้วกัน ไหล่ขาหลังล่าง แต่ว่าเธอดูปวดช่วงหลังล่างนะ เพราะงั้นนวดหลังล่างดีกว่า วันนี้เธออยากบอกอะไรฉันเหรอ
나 솔로 앨범 곡 나왔어 요.
ฉันน่ะมี มีอัลบั้มเดี่ยวแล้วนะ เฮ้ย จริงอะ เร็วมากเลยนะเนี่ย
그래서 오빠한테 제 일 먼저 들 려주고 싶어 서 불 렀어요.
ฉันเรียกเธอมาเพราะอยากให้เธอฟังเป็นคนแรกเลยนะ ฉันเหรอ จริงๆปะเนี่ย
준비됐어요?
พร้อมฟังไหม พร้อมเสมอเลย
어때요?
เป็นไงบ้าง อ่า อ่าไม่ได้ยินไม่ไม่ได้ยินอะไรเลย เอองั้น งั้น เพลงเพราะจังเลยนะ เช็ดเหงื่อแล้วกันนะ แน่ใจนะว่าไม่ได้หักโหมเกินไปนะ เธอเหงื่อออกเยอะมากเลยนะ ฉันเป็นห่วงนะรู้ไหม
잘 될 것 같아요?
นี่คิดว่าเพลงเป็นไปได้ดีไหม มั่นใจเต็มร้อยเลยล่ะ
솔직히 엄 청 무리 했는데 잘 될 것 같다고 하 니까 하나도 안 힘들어요.
จริงๆฉันทุ่มสุดตัว แต่พอได้ยินแบบนี้แล้วมันคุ้มค่ากับแรงเลยนะเนี่ย
근데 나 전부터 물어보고 싶 은 거 있었는 데.
อันที่จริงฉันอยากถามเธออะไรบางอย่างมาสักพักหนึ่งแล้วนะอะไรเหรอ
어,왜 나예 요?
ทำไม ต้องเป็นฉันเหรอ
솔직히 예 쁘고 잘난 아이돌 들 넘쳐 나는 데 왜 날 좋아했 어 요?
ฉันหมายถึงก็มีไอดอลสวยๆเก่งๆตั้งเยอะแยะ แล้วทำไมเธอถึงเลือกที่จะชอบฉันล่ะ มันมีหลายปัจจัยนะที่ฉันชอบเธอนะมินจองไม่ว่าจะเป็นเพราะเพลงของเธอรอยยิ้มของเธอหรือความใจดี แต่สิ่งที่ฉันทำให้ฉันตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกพบนั้นน่ะ คือรอยยิ้มของเธอนะ เธอรู้ไหม เวลาเธอยิ้มน่ะเธอน่ารักมากเลยล่ะ
네?
อะไรนะ ฉันรู้สึกมีความสุข เวลาที่เห็นเธอยิ้มจริงเหรอ
진짜 요? 근데
แล้วถ้าเกิด
만약 에 내가 유명해 지면 어떡할 거예요?
ฉันกลายเป็นคนดังไปล่ะ ถ้าเธอกลายเป็นคนดังไปแล้วก็มินจอง ฉันน่ะ ฉันจะ อ่าไม่ทำให้เธออึดอัดใจเพราะงั้นฉันจะรอเธอแล้วกันนะ ฉันจะรอเธอนะ หมายถึงฉันผ่านช่วงเวลาที่ไม่คิดว่าจะเจอเธอมานานแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับฉันหรอก แล้วก็เพลงเดี่ยวของเธอน่ะมันยอดมากเลยนะบรรยากาศดีสุดๆไปเลย
다 행이 다.
อุ้ยโล่งใจจังเลย
아 니, 처음에 데모 받았는 데 느낌이 딱 왔거 든요?
บอกตรงเลยนะตอนที่ฉันได้ยินเพลง demo ครั้งแรกฉันรู้เลยว่ามันพิเศษมาก
그래 서 제일 먼저 보내주려 던 거 엄 청 참 았어요.
ฉันเลยอยากส่งให้เธอฟังก่อนสุดๆแต่ต้องอดทนไว้อะเนาะ
이제 집 갈까요?
งั้นกลับบ้านกันดีไหม อืมได้สิ
근데 제가 원래 솔로곡 이 두 개 였거든 요?그 래가지고 뭔가 고민이 엄 청.
นี่รู้ไหมตอนแรกฉันมีสองเพลงสำหรับเดบิวต์เดี่ยวนะแต่ฉันเลือกไม่ถูกเลยจริงๆ ใครอะ ไอ้เสื้อดำ เดี๋ยวก่อนนะผมเคยเห็นคุณแอบอยู่แถวบ้านผมมาก่อนใช่ไหม ผมมั่นใจว่าต้องเป็นคุณแน่ๆคนที่สบตากับผมคนตอนนั้นน่ะ
에이
เฮ้ยไปไหน นี่ แกเป็นโรคจิตงั้นเหรอ ผู้ชายแบบคุณคนถูกเปิดโปงคุณมันก็แค่
아빠?
พ่อ พ่อเหรอ
아빠 맞잖아.
โอ้ นี่หนูเองไงพ่อ
도망 가지 마.
อย่าวิ่งหนีอีกเลย
아빤 자존심도 없어?
อะไรน่ะพ่อคิดว่าหนู
내 이 런다고 좋아할 것 같아?
จะดีใจเหรอที่ที่พ่อกลับมาน่ะ
이렇게 어차피 꽁꽁 숨기고 나타날 거 면 나타나지 말든 가.
ถ้าพ่อซ่อนตัวแล้วโผล่มาแบบนี้ ทำไมทำไมไม่มาตั้งแต่แรก
내가 어떻 게 아빠를 알아보라는 거 야.
หนูจะรู้ได้ไงพ่อคือใครน่ะ
왜 왔어?
พ่อเป็นคนซ่อมประตูบ้านเช่าของหนูใช่ไหม
하숙집 문 고쳐 준 것도 아 빠 야?
우리 딸 잘 지내는지 보 고 싶은 데
พ่อแค่อยากเห็นว่าลูกของพ่อเป็นยังไงบ้างแต่พ่อไม่มีความกล้ามากพอ
나설 용기가 없었어. 아빠가 미안해.
พ่อขอโทษนะ
우리 딸 얼마나 컸는지 보자.
ให้พ่อดูหน่อยสิว่าลูกพ่อโตมาดีแค่ไหน
우리 딸 많이 컸네.
ลูกโตขึ้นมากจริงเลยนะ
하나도 안 컸어.
ไม่เลยหนูไม่ได้โตขึ้นสักนิด หลายปีต่อมา ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเดทบ่ายสามโมงกับหล่อเอกนะครับวันนี้แขกรับเชิญของเราไม่ใช่ใครที่ไหนเลยเป็นศิลปินเดี่ยวสุดฮอตปาร์คมินจองครับผมทุกคนตบมือให้หน่อยแล้วสวัสดีค่ะคุณที่เชิญมานะคะฉันปาร์คมินจองค่ะอะไรพวกเราเชิญคุณมาร่วมรายการมานานแล้วนะครับขอบคุณมากจริงที่มาในวันนี้ แต่ต้องบอกว่ามีเรื่องที่คนอยากรู้ใจจะขาดกันแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าจะถามดีเลยไหมนะคือคุณเพิ่งประกาศความสัมพันธ์ออกสื่อเมื่อไม่นานมานี้มันเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่โตเลยนะครับเนี่ย แล้วคุณมีความสุขไหมครับตอนนี้
음, 네, 행복
เออใช่ค่ะคือฉันมีความสุขมากจริงๆแล้วฉันได้รับกำลังใจจากแฟนๆมากมาย
너무
มันน่าทึ่งมากๆเลยค่ะ โอ้ยช่วยบอกมาให้หน่อยได้ไหมครับว่าใครคือคนพิเศษคนนั้นหรอ อยากรู้จริงๆเลยนะ ตรงนี้ก็ยังดีนะ
어, 제 일 호 팬
เออก็ขอบอกเลยว่าเขาเป็นแฟนเบอร์หนึ่งของฉันเองค่ะ
너무 힘들 때
ที่คอยเชียร์ฉันให้กำลังใจกำลังใจฉันตลอดในช่วงเวลาที่ยากลำบาก
그런 분입니다.
อุตะแฟนคลับเหรอครับอู้แล้วผมได้ยินว่าเขาอยู่ที่นี่วันนี้ด้วยใช่ไหมอยู่ตรงไหนเหรอ เอ่ออ่ะตรงนั้นค่ะ โอ้คนที่โบกมือตรงนั้นใช่ไหมเนี่ยโอ้แม่สุดพลังพลังในสตูดิโอนี่พุ่งพุ่งกระฉูดเลยนะครับแม้แต่นักเขียนของเรายังยิ้มแก้มปริเลยนะเนี่ย รักคุณนะคะ อีน่ารัก ปลดล็อกความสัมพันธ์มินจองกลายเป็นดารา top star ออกเดทกับยูมันอย่างเปิดเผย กล่องดวงใจ กล่องที่หนึ่ง